ถ้าวันนี้คุณท้อ สิบข้อคิดฝึกให้ใจสู้ชีวิต ข้อที่หนึ่ง มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะเคยผ่านผิดพลาดมากี่หน เพราะอย่างน้อยที่สุดคุณก็ได้ลอง ได้ทำอะไรที่มากกว่าหลายคน ที่ไม่เคยทำอะไรเลย พอคิดได้แบบนี้ปุ๊บ กำลังใจมาเต็มเปี่ยมเลยใช่ไหมคะ ข้อที่สอง ยิ่งเติบโตขึ้น เราก็เริ่มตระหนัก ว่าเราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะขึ้น มีเพื่อนที่ไว้ใจได้สักคนก็เพียงพอแล้ว ข้อที่สาม ความโชคดีของชีวิต ไม่ได้หมายถึงการมีเพื่อนเป็นร้อยคน แต่มันหมายถึงการมีเพื่อนสักคน คอยยืนอยู่เคียงข้างคุณ ยามที่คุณโดนคนนับร้อยปฏิเสธต่างหากค่ะ เพื่อนที่ดีคือเพื่อนที่อยู่ข้างคุณ คอยถามสารทุกข์สุขดิบ ช่วยเหลือและให้กำลังใจที่ซึ่งกันและกัน ลองหาเพื่อนดีสักคนสองคน ไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนที่ดีก็พอแล้วค่ะ ข้อที่สี่ การล้มเลิก ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะล้มเหลวเสมอไป ก็เพราะบางครั้ง มันหมายความว่าคุณ มีความเข้มแข็งเพียงพอ ที่จะถอยออกจากเส้นทางเก่า เพื่อมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม หาเส้นทางและหนทางดำเนินชีวิตใหม่ ดีกว่าการยืนหยัดอยู่กับสิ่งที่ไม่ก่อประโยชน์ คุณควรสร้างกำลังใจให้ตนเอง เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งและลุกออกมาจากเส้นทางที่ไม่ใช่ตัวคุณซะ ข้อที่ห้า ถ้าคุณมีความปรารถนาที่จะทำสิ่งใดแล้วก็ คุณย่อมมีหนทางที่จะทำมันเสมอ แต่ทำไม คุณก็จะพบแต่ข้ออ้างที่จะไม่ทำมันเท่านั้น การมีข้ออ้างเยอะแยะ เป็นนิสัยของคนขี้แพ้ จงเลิกใช้ข้ออ้าง และข้อแก้ตัว มาทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยได้แล้ว นั่นไม่ใช่หนทางที่ดีนัก ข้อที่หก หากคุณเลือกที่จะไม่เสี่ยงกับอะไร ก็จงตระหนักไว้ว่าคุณกำลังเผชิญกับความเสี่ยงรอบตัวแล้วล่ะ ถ้าปล่อยให้ชีวิตคุณ ไม่ขยับไปไหนแบบนี้ นั่นแหละความเสี่ยงขั้นสุด ลองนึกภาพในสิบปีข้างหน้า ที่คุณยังเป็นไอ้หนุ่มกระจอกคนเดิม ที่ยืนอยู่ในพื้นที่ที่คุณคิดว่าปลอดภัย ในขณะที่คนอื่นสู้กับความเสี่ยง จนพัฒนาไปถึงไหนต่อไหนแล้ว ข้อที่เจ็ด คนเราจะเรียนรู้และเติบโตจากความล้มเหลว ได้มากกว่าความสำเร็จอยู่เสมอ หากปราศจากความล้มเหลว คุณก็จะไม่มีแรงผลักดัน ดังนั้นเราอาจกล่าวได้ว่าความล้มเหลว ให้ประโยชน์กับคุณอย่างแน่นอน อีกทั้งคุณจะพบว่ามีคนมากมาย ที่คอยยืนเคียงข้าง และให้กำลังใจคุณ ในวันที่คุณล้มด้วยนะคะ ข้อที่แปด เมื่อคุณเลือกที่จะมองด้านดีในตัวของคนอื่น สุดท้ายแล้ว คุณก็จะพบด้านดีในตัวของคุณเอง มองโลกในแง่ดี มีแต่พลังด้านบวก มีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าด้วยนะ เอาล่ะ ยิ้มหน่อยสิ ข้อที่เก้า ผู้คนมากมายมีชีวิตน่าเห็นใจ เพราะสิ่งเดียวที่พวกเขาเหล่านั้นมีก็คือเงินเท่านั้น หากมีเงินแต่ปราศจากความสำเร็จและความสุข คุณก็จะพึงพอใจในชีวิตได้ยังไงกันเล่า ลองนึกดูซิ ข้อสิบ หากคุณไม่ชอบอะไร จงเปลี่ยนแปลงมันซะ ถ้าคุณไม่สามารถเปลี่ยนมันได้ ก็จงเปลี่ยนวิธีคิดที่คุณมีต่อมัน ต้องเลือกแล้วล่ะ ว่าคุณจะเปลี่ยนอะไร ระหว่างพัฒนาให้มันดีขึ้น หรือยอมรับในความเป็นไปของมัน ก็ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณก็ควรตั้งสติ และให้กำลังใจตัวเองดี เริ่มเดินทางได้ ก็มาถึงคำสอนของเตีย ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุค ก็ยังใช้ได้เสมอ เก้าข้อคิดของเตีย ที่ไม่ว่าจะผ่านยุคไหนก็ยังใช้ได้เสมอ ผมเป็นลูกชาวแผ่นดินใหญ่ เมื่อครั้งหนีภัยสงคราม เหล่ากงเหล่าม่า ต้องหอบลูกกระเตงหลาน เสื้อพื้นหมอนใบ ข้ามน้ำข้ามทะเลหนีตายมาที่นี่ เตี่ยเล่าให้ฟังว่าอยู่ลำบากมาก ข้าวปลาอาหารไม่มีกิน มีแต่ความแห้งแล้งผู้คนแย่งกันกิน แย่งกันใช้ตระกูลของเรา ยึดอาชีพค้าขาย ชอบค้าขายไม่ชอบเป็นลูกจ้างใคร สมัยนั้นลูกจ้างก็คือกุลียากจนไม่มีความมั่นคง ไม่ค้าขายก็ต้องไปเป็นกุลีใช้แรงงานขายแรงงาน อากงมีวิชาทำก๋วยเตี๋ยวติดตัวมา อากงจึงทำโรงก๋วยเตี๋ยว อาแปะทำโรงซีอิ๊ว อาโกเปิดร้านค้าขาย อาเจกไม่มีวิชาอะไร จึงไปเรียนวิชาชีพเป็นช่างไฟ และจบออกมาก็เปิดร้านค้าขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ตระกูลของเราได้ถ่ายทอดวิชาค้าขาย สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน เตียเป็นคนชอบชิมชอบทาน เตียทำอาหารเก่งมาก จึงยึดอาชีพทำจัดเลี้ยง พวกเราก็พลอยได้กินอาหารเหลา อาหารอร่อยระดับภัตตาคาร ฝีมือพ่อครัวขั้นเทพมาตั้งแต่เด็ก กวนกุ๊กเพื่อนรักกับเตี่ยก็คือเจ้าของเรือนเพชรสุกี้ยากี้ถนนเพชรบุรี และอีกคนก็คือเจ้าของภัตตาคารเจ้าพระยา เตี่ยบอกว่า อยู่ยังไงก็ไม่อดตาย ทำอะไรก็ขายได้ ขอให้ทำของดีอร่อยจริง และราคาไม่แพงเกินไป และต่อไปนี้คือเรื่องเล่าข้อคิดคำสอนจากเตี่ยของผม ข้อหนึ่ง ฉันมักจะเห็นเตี่ยใส่กางเกงตูดปะตูดขาด ไม่พิถีพิถันที่จะแต่งตัวให้เรียบร้อย เหมือนคนที่นี่เขาบ้าง จะได้สวยงามดูดี ทำให้ฉันต้องอายเพื่อน ฉันจึงถามเตี่ยว่าทำไมเตี่ยไม่แต่งตัวดีๆเหมือนคนอื่นเขา เตี่ยตอบว่า เราเป็นคนปากท้องต้องมาก่อน อยู่เมืองนั้นเราลำบากมาก แย่งกันกินแย่งกันใช้ พื้นดินสีแดง แห้งแล้งอดอยากยากจน ไม่มีใครเขาจะมาใส่ใจ สนใจเรื่องเสื้อผ้าเรื่องแต่งตัว ขอได้กินอิ่มกินดี มีชีวิตอยู่รอดก็ดีใจมากแล้ว จำไว้นะลูก ใส่กางเกงตูดขาดไม่เป็นไร แต่ปากท้องเราต้องอิ่ม คนในครอบครัวเราต้องกินอิ่ม พูดเรื่องนี้ปุ๊บ ผมนึกภาพเด็กที่อดข้าว กินข้าวกับน้ำปลา เพื่อหาตังค์ซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตอง ใบละห้าหมื่น ลอยขึ้นมาทันที ข้อที่สอง เมื่อเริ่มมีเงิน อย่าเอาเงินไปซื้อของ ปรนเปรอตนเองทั้งหมด ต้องเก็บเงินไว้ลงทุน ขยายธุรกิจต่อไปด้วย ข้อที่สาม ขายอาหารจานเดียวนะ อย่าขายอาหารตามสั่ง อาหารจานเดียวทำให้อร่อย อร่อยจริงอย่างเดียวพอก็รวยได้ อาหารตามสั่งทำไม่ทัน ทำเยอะก็ไม่ได้ ไม่ทันได้รวย เหนื่อยตายก่อน ข้อที่สี่ ต้องหัดฟังเพลงเก่าบ้าง เพลงเก่ามันไพเราะน่าฟัง เพลงสมัยพวกแกมันไม่มีอะไรเลย ตะโกนกันโหวกเวก มันเป็นเพลงตรงไหน ข้อที่ห้า อย่าไปดองกับคนไม่ดี ลูกหลานไปมีครอบครัว อย่าไปแต่งงานกับคนไม่ดีตระกูลไม่ดี เป็นนักเลงติดยาติดการพนันคดโกง เห็นแก่ตัว ไม่รักญาติพี่น้อง ไม่เอาใคร ดองกันไปก็เดือดร้อนทั้งตระกูล เพราะเราผูกพันกันเกี่ยวพันกันเป็นครอบครัวใหญ่ ข้อที่หก ถ้าหาแฟนไม่ดีไม่ได้ไม่มีใครรัก ไม่มีใครดีกับลูก ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องไปฟูมฟาย ลูกสาวคนเดียวเตี่ยเลี้ยงได้ ข้อที่เจ็ด เตี่ยตื่นตีสี่ตีห้าทุกวัน เตี่ยบอกว่าเราตื่นก่อนเขาก็ทำงานก่อนเขา มีเวลามากกว่าเขาวันละหนึ่งชั่วโมง ชีวิตเราก็ล้ำหน้าคนอื่นไปแล้ววันละหนึ่งชั่วโมง ทำให้นึกถึงคำที่ว่า อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ข้อที่แปด เป็นพี่น้องต้องรักกันให้มากๆ อย่าทะเลาะกัน อย่าตีกัน พ่อแม่จะนอนตายตาไม่หลับ ข้อที่เก้า มีวัดอยู่ใกล้บ้านใกล้ชุมชนต้องดูแล ไม่ใช่เอาแต่หอบเงิน ขึ้นเหนือล่องใต้ ไปทำบุญวัดโน้นวัดนี้ แต่วัดในชุมชนของตนเอง บ้านตนเองไม่ดูแลเลย เราเกิดที่นี่ โตที่นี่ เราต้องดูแลบ้านของเรา